มื mm ่อนี้เราไปที่แคมปของทุกคนนะเนาะมีงานเทศกาลอาหารลาเนาะประจำปี2004เนาะอยู่ที่ส่วนเจ้าอนุวงศ์ทุกคนเดี๋ยวฮาสิบเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้บังเนาะอะไรมาด้านเติบแล้วเลยตอนนี้เราอยู่ที่เขตบ้านกุนตา5เาเบื้องล่างที่เราเข้ามาจะเป็นถนนอาเซียนเออเอถนนสุภา,านุวงศ์ทุกคนลงมาถนนอาเซียน <laughs> ตัวน,นี้เป็นห,อห,อหอน้องเข้ามาห้องห้องพิศวานคือตาเมืองซีโคตบ่อแลครลาชสีจัดหมู่บ้านเข้าเจ้าอยู่เขียนนี้ประมาณนี้สิบคนบานเหนินเนาะเดี๋ยวไปเก็บภาพให้ทุกคนได้บ้างมีต้นกล้วยต้นยางอันนี้ขายเครื่องที่ทางน,านั้น ตอนนี้ประมาณาสามโมงโอ้โนี่ไปนั่นนึงแต่กต้องใส่เช็ดขางเข้มขวางแล้วนะลองเอาทีมาวันนั้ทุกคน จอดไว้ทางหลังย่า <N> ง <g ang> ไปจะน้อยข้อดแล้วนี่นี่เป็นหารอาหารนี่เปิดใหม่ <c oughs> บทขีลายเติมมือแล้วจอดไดว้โดนระย่างหัวแนละ้วใคที่หอดเก็มของแล้วนี่เป็นหอพักนักศึกษา บิดาญาณไลท์เทคนิคปาปาสักเป็นหัวข้อนั่นนียนนักศึกษามีร้านขายเครื่องยังมีนำได้ขายอาขนมขนมต้นโอ้ทางนี้มีป้ายสัญจรมีอย่างโอเคแล้วที่มีบริมาอัปเดตดนแล้วทุกคนมีเสาไฟยังทางมีแต้มเส้นทางว่าลายครบแล้วที่ เดี๋ยวมืุ่หน้าจะไปขี่อัปเดตลงมาตะเข็นบ้านสีบุรพเพื่อข้าพ่นมานะมหน้าคลิปหน้าเขาจะไปอัปเดตให้ทุกคนได้บ้างแล้วหลายแล้วนะเขาบวไดมาด้านเติบแล้วเ <laughs> พิ่นเห็ดสำเร็จแล้วหลายเปอร์เซ็นแล้ว น,นี่จะเป็นเขตบ้านฝุนตาห้างนะเป็นเขตบ้านฝุนตานี่เข้มของกระติประมาณนี้เนาะยามแรงทงยาแม่น้ำของฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยทุกคนนี่เป็นเขตหาดทรายดอนจันเนาะท้าสิไปอ่ารอบวงงานเทศกาลอาหารลาวทุกคนเพิ่นจ,น,นจะจัดยูเขตส่วนจอนนวงเนาะคือเขตอ่าหุบป้นเนาะ บริเวณหลักทุงเนาะคนจัดคือทุกๆปีผ่านมา่นก็จัดอยู่จุดนั้นทุกคนคลิปนี้เขาจะไปอัปเดตให้ทุกคนได้บิ่งโอ้ฟ้าลมทุกคนแต่ว่าแดดตะเวนมีเฟื่อมีอย่างเนาะกระบอกบกแหงกันได้โอ้อันนี้มีนกบินเจ๊บๆจบอยู่นี่ตึกสูงๆคุณจะไปตึงโขงแหมแลนด์มากทุกคน มาโดนเติมแล้วเปลี่ยนไปเนะเาะเขาเห็นเรียกกลางคืนแล้วก็บ่ได้มาถ่ายคลิปตอนตอนัน้นมาตลอดอเวียนเทียนเนาะ เล็นบอลไทยหูบไทยหยางเนาะจะกินหลายคนมามายืดไทยหูบอยู่อย่างเลแกงกินแกงไทยน,นนี้ขาเจ้ามายืดเซ็กกินเนาะไทยหูบไทยหยางอั่นี่หลายนคนต่างประเทศบอกว่าหลายคนที่มาย่างลเลนะาะแกงเผาเนาะน่าจเป็นต้นมะเฟืองทุกคนเดี๋ยวเพิ่มเป็นหมอกลายบนะ่นเนาะต้นมะเฟืองนี่ มันหล่นตรงนี้เนาะน่าจะเป็นของกรเจ้าอยู่ใน,นเอา,าไปเลยทุกคนบุถึงเนี่ยเอา,าไปเลยเนาะไปต่อไปต่อนันนี้มีต้นไม้ต้นอย่างเนาะต้นดอกไม้ทุกคนขจับปูเร,รียบใส่ตามันง่ามเลมโอ้ไมนี่ ไม่ติดพวกมัยยนยงครับจะมากองป่าไปนี่บปนยกกานตึกตัวนี้ก็แล้วลายอไอ้ทุกคนนี้เนาะน่าจะเป็นโรงแรมเนาะโรงแรม,มนี่ส่วนลายตึกสูงๆนี่จะได้ม่เป็นโรงแรมอ่ะฮัทเมนเนะ มีเสื่อบัดบัดมาบาดบัวมานะบัดใด,ด,ด,นะดไที่เสื่อไหลบัางแล้วก็เป็นไปนี่อันนี้เป็นเขตห้านาหารตรนแรงมาแล้วเต็มเลยคนนะเงาลงไปเต่้คนนะตั้งแต่้างหลังที่เขาย่างมางามแรงมาเนาะเขตนี้มันเป็นจุดเด่นมากอีกจุดหนึ่งของนคะรหลวงเป็นจันที่มีคนมานั่งกินอาหารเนาะบรรยากาศในยามค่ายแรง เด่นมากจุดเชี่ยวอีกจุดนึงของนครลงเมือกันก็จะมาเปิดร้านเปิดอย่างนี้จะมีตึกมีห้องห้องแฮมแเนาะเยี่ยบไปเบอร์นั้นมีร้านอาหารโอ้แดดมาแล้วทุกคนฮอนในวันนี้นะ <laughs> เดดตอมาแล้ว คนหลายได้ทุกคนตะเแรงมาแล้วสิเจ้ามานั่งกิ่นั่หางเลยไม่อย่างอยู่ในจุดนี้นะได้ ริเวณนี้เขียนอาะครอันนี้เขาเปิดถิ่นมุมกล้องให้ทุกคนได้เบ่ง <c oughs> เดี๋ยวลองทดลองเขีย <c oughs> ไม้นี่ยาวๆเขียนกล้องก้วยาัน เจ้าเห็ดงามดีสไตล์ฮะเบ็ดปองห้างจุดที่เราเนี่ยอีจุดนี้จะมีนะครับองแหนมคงแฮนมตกันนะคร<ม>ับงแหนมหลายเกี่ยวข้นของนี่เนาะ เบื้องหลังที่มาผ่านมาก็เป็นหงแถมเนาะมาจุดนี้บริเวณนี้เรียบลงไปก็เป็นหงแถมแบบหงแถมบ้านพักอนทุกคนตอนนี้ เล่นเด็กออกมาแล้วเนาะคิวสิบหอนตอนแรกว่าคนมาเล่นมาเนี่ยหมดนกกายหลายชิดนี้แต่ตอนนี้มูมีคนมาหลายเด็กหอนี่เลยทุกคนที่เข้ามา จุดนี้มี้านเหล้า้านเบียร์เนะตึกห้างแต่ขาเจ้าไม่เห็นเท่า้านเหล้า้านเบียร์ใส่นี่ตระเลงมามีแขกทางยุโรปมานั่งกินอาหารอยู่ที่นี่หลายนั่งเบิ่งสมบิวตะวินตกดินเนาะตะวนตินจะลงเบื้องนั้นขาเจ้ามักนั่งสมพระอาทิตย์ตกดินนะคนต่างประเทศทุกคนแขกทางยุโรปเนาะ,ะข้าเจเ้าเฮ็ดแบบส่วนกินเบียร์ด้ สมูบีดเ,เดียนเครื่องดื่มอันนี้เป็นตู้สุขเสริมเปิดน้ำใจเลยนแจ้งเหตุแจ้งอย่างนะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไก่เดยนะ ตึกห้องการเนาะกอ,องเลขาธิการแม่น้ำของข้าเจ้าปรับปรุงใหม่ด้วยนะทุกคนแปลงแบบบำรุงรัาษาใหม่นะทุกคนเข้ามาซุดนั่นเห็นนั่น,น,นะนข้าเจ้านั้นอยู่กำลังท้าสีท้าอย่างใส่หลักล้านขึ้นแปลงอยู่ปลายข้าเจ้าก็ยังเฮ็ดใหม่เนะตึกกอ,องเลขาธิการแม่น้ำของสากลอยุดในจุดนี้เนาะ ตา่างประเทศก็มาเล่นมาย่างมาเที่ยวหลายทุกคนทางหน้าเขานี่แขกทางยุโรปเนาะเขาย่งมาไกลทีฮอนเราถึงหมเนาะไกลทีฮอนขเขต็ดจนจัดงานแล้วเนาะ เิ่นจัดงานอยู่บริเวณนั้นทุกคนเด้วยเต้นขาวๆเนาะเป็นเ,นเนสาหลักทุงเขตบริเวณเสาหลหลักทุงแคมของนี่หงแฮมนี่ลลลเลี้ยวไหลยเลยนี่ใส่แก้วใส่ยังได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเป็นหงแมง่ายเนาะโอ้ดูหลายู่ทุกคน รถมีรถตัองเที่ยวเนาะคันสีขาวๆรถอันนี้นะรถทัวร์แขกต่างประเทศมาเที่ยวช่วงนี้นัดท่องเที่ยวมาหลายเพราะว่าปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวเช้ <S <S าเทศกาลนะฮะตอนนี้คนหน้าจะยัง่หลายทุกคนประมาณสี่ หกเจ็ดมงแรงคุณเลยคนจังหลายแต่ว่าเฮานี่น่าจะไปไทยรถสวยแบบนี้เนาะแล้วก็สิได้กลับทุกคนเนาะเพราะว่าเฮานีนะขนนน่ขึ้นเบียนร์คนขึ้นเบียรตอนแรงขึ้นเบียร์เจ็ดมงแรงทุกคนเฮาต้องกลับก่อนประมาณหกโมงเนาะหกโมงอาบน้ำแต่งตัวไปก่อนตื่นอยู่ทุกคนเนาะ แฮมหลุดเลยไหลสั้นเนาะพบตำรวจมีอยู่ทางหน้าเขานี่แต่ก่อนจะอยู่บนรถอันจัมโบโจโจ้จอดคนเนาะแต่ลเาเพิดไงมาประจําอยู่เบื้องนี้แล้วเพราะว่าจุดเบื้องนั้นนี่เป็นอันวของแฮมแล้วเนะาะไงมาเบื้องนี้จุดเบื้องนี้น ลตลาดกลางคืนาาี่กำลังสเปิดได้มีล้อมีอย่างมาเียอะ โอเคเลยรถจักรโปะน,นีนะกป็นลังเปิดงานรถมาจอดงานหลายนะทุกคนเรียนทีอัวคุณเดี๋ยวเขาที่ลงไปเบื้องนี้แล้วก็สอดขึ้นมาเบื้องนั้นเนาะอันนี้เป็นโรงแรมสร้างขึ้นใหม่ที่นี่ทุกคน ปิดตึกขึ้นมาอีกตึกนึงประมาณนี้ครับเส้นทางถนนเดี๋ยย, <c oughs> ย,ย่างไปเบื้อเงเขตตลาดตรงวันที่มันจะจัดงานรถสัญ <c oughs> จรหลายอยู่ทุกคนถนนนี้เนาะเป็นถนพนพญาฟาง,งมุม รถต้ยโนยิถดินยิมต้นเก่าจากำลังเปิดงานเพิ่อนมีงี่อย่างเนาะโอคาไมค้ากำลังเปิด้านมีคเข้ามาขีดตรกลาดกับคืนทุกคนเนาะจอกำลังเปิด้านเพ่น งาง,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 งหลังเับกำลังเกียปืนนะตั้งเลเกปนข้างหลัง มันยังบ่หลายทุกคนตอนแรงเฮาจะน่อยพุ่นน่ยคนจึงหลายเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเนาะทุกคน มีอาหารเนาะสินค้ามาจากหลายแฝงเลยทุกคน18แฝงของเราเนาะเป็นบุฟเฟ่ต์ตระเลงคน,นหลาย บ่ี่บ่คนนึงอยู่บนเนี่ยแล้วก็เลี้ยวจากไป A ver, 不能不来。 มลงไปบฝั่งส่วนฝัองลุ่ม 阿姨 เรื่องอันนี้ก็มีอคนนี้ดกี่อนุกงร มาณนี้ทุกคนเนาะพอมาแล้วแับรถจอด,ดยาวไปคนนึงพอ,องโล่งานมาตั้งแต่ขีดเบื้องซ่นเบื้องนั้นเนาะโอ้คลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนขอบใจที่ติดตามรับชมทุกคนเนาะเอามาเก็บภาพงานเทศกาลอาหารลาวประจำปี2 0 0 4ให้ทุกคนได้เบิ่งในปีนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะปีผ่านมาเขาก็เคยมาถ่ายยุน <laughs> ปีนี้ก็มาอีกเนาะ